บาร์บีคิวบาร์บีคิววันแรก ลมแรงมากเลยเราอยู่ใกล้ไม่ได้ ทำบาร์บีคิวให้ลูกเขา ลมแรงแบบว่าแรงแรงมากอะ แรงมากทำบาร์บีคิววันแรกให้ลูกเขา เปิดเปิดเตาวันแรกไงเปิดเตาหน้าร้อนวันแรก เขาจะมีเขาจะเป็นเออเขาเรียกอะไรอะ พิธีของเขาเนาะเขาจะ ถ้าเปิดเตาเปิดบาร์บีคิววันแรกเขาจะต้องมีลูกมีคนแบบ ให้ลูกเขามากินด้วยอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นวันสำคัญของเขาเป็นหน้าร้อนอะไรประมาณเนี้ย ช่วงหน้าร้อน ทำบาร์บีคิวเปิดเตาแกจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะ ถ้าวันเปิดเตาเขาจะเป็นวันสำคัญของแก เหมือนเป็นอะไรอะที่แบบว่าช่วงหน้าร้อนประมาณนั้นเนาะ อุ้ยตัวไหนนั่นเหลืองเหลืองสวยจริงๆ ลูกเขาไปสอบ กลับมาจะจบแล้ว จบโทมั้ง แกชอบทำอาหารให้ลูกแกกิน I see this time have ฉลุย โอ้ยลมแรงมากทุกคน ดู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 ลมดูลมลม I see I see ดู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  I see this time have uh,
What you see?
the the have uh, the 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 ไฟนั่นน่ะนะ you see before I not see อ่ะ
Oui.
this time I see นะ
Hey.
เออนั่นน่ะ นั่นน่ะ
The new.
เออ you not see
Oui.
เออ many อ่ะ
Les boules.
yeah
Les boules.
เออ
Yes, hein.
no before I not see
No?
no I see this year ดูดูดูไฟแรงเตามันแรงมาก เพิ่งเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นปีแรก ปกติมันไม่เคยมีแสดงว่ามันเริ่มแก่แล้ว มันเริ่มเริ่มแก่แล้วมันก็เลยมีลูก ลูกสนนะแต่อันนี้มันลูกเล็กกันเนาะต้นมันเล็กไง ไม่เคยเห็นนะ ลมแรงมากทุกคนเอ้ยวันนี้ แรงจริงๆดูดิดูดิ คือแบบถ้าอยู่นานๆนี่ ดูดิเพิ่งเห็นอ่ะ เพิ่งเห็นลูกสน มีเต็มเลยนะ มันเพิ่งมีเพิ่งจะเกิด เนี่ยเต็มเลย ปกติมันไม่เคยมี แสดงว่ามันแก่มากแล้ว เขาเคยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เต็มเลยเนี่ย แสดงว่าสนสนมันแก่แล้วโอ้ดูดูดูลมลมลม ขนาดอยู่อยู่ข้างในยังยังแบบยังปลิวอ่ะดูดินะ ลูกสน มันแก่มันแก่แล้วแสดงว่าสนมันแก่แล้ว นะดูดิดูดิ ดูดิลมอ่ะลมดู ถ้าอยู่นานๆหนาวนะ อยู่นานๆหนาว ดูที่ต้นสนลูกสนลูกสน อยากเห็นลูกใหญ่ๆเด้อแต่นี่มันต้นเล็กไง เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นลูกลมแรงมากทุกคนโอ้ย ดูดูดิดูดิขนาดอยู่ในบ้านอยู่ฝั่ง ดูดิดูดิ ลมแรงดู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 ลมแรงมากทุกคน เราก็ถ่ายคลิป ของเรานะคะดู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  เพิ่งเห็นปีแรกอะ มาอยู่นี่ตั้งกี่ปีโอ้ดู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 โอ้ดูลมลม ขนาดบังลมมันเนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยดู โอ้ยดูดูดู ขนาดบังลมขนาดต้นสนนี่มันหนักนะมันปลิวอ่ะดูดิ คนก็จะปลิวเด้อไปอยู่ตรงลมไปอยู่ตรงที่มันลมแรงเนี่ย โอ้ดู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  แรงจริงๆเนาะ แรงมาก อากาศดีนะแต่ลมแรง ต้นมันก็ใหญ่แล้วเนี่ย ต้น เขาเรียกสนอะไรไม่รู้อันเนี่ย ตอนแรก เออเมื่อก่อนมันจะมันมันจะเป็นเขียวนะอันนี้มันไม่เขียวแสดงมันแก่แล้ว เพราะว่าช่วงปีปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วมันยังเขียวอยู่เลยนะยังเขียวแบบเขียวตองอ่ะอันนี้มันเขียวเข้มไปแล้วอ่ะ แสดงว่ามันแก่เนาะมันแก่จริงๆอ่ะดูดิเนี่ยปกติถ้ามันขึ้นใหม่นะมันจะเป็นเขียวตองมันอ่อนอ่ะแต่เขียวอ่อนเขียวตองสวยอ่ะ อันนี้มันเป็นเขียวแก่หมดแล้วอ่ะแสดงมันแก่มากแล้ว ดูดิ นานแล้วคงจะหลายปีมากแล้วอ่ะ มันเลยแก่ มันเลยแก่แล้ว มาดูนี่จะให้ดูดอกอันนี้ เนี่ยดอก มันเป็นดอกสวยจริงๆนะเนี่ยดูดิ นี่มันเริ่มจะเป็นใบแล้ว โอ้ยมามาตรงแดดเถอะคนเอ้ยหนาวมากลมแรงมาก ต้องอยู่ตรงกลางแดด เนี่ยดูดิ ดอกมันเป็นอย่างนี้เนาะ ลมแรงแรงมากแรงมากทุกคน แรงจริงแรงดูดิ แรงมากอะดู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  โอ๊ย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  อันนี้ดอกดอกบัว อันนี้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 ขึ้นก่อนเลย อันนี้เขาเรียกว่าดอก ดอกสาลี่ลูกสาลี่ดูสิดอก อันนี้เป็นก่อนเพื่อนเลยนะขึ้นก่อนทั้งหมดเลยเนี่ย ต้นแรกเลยที่มีดอกอะ่ะ ขึ้นต้นแรกเลย ดิดอกกำลังบาน ดอกกำลังบานเพราะว่าลมมันแรง ออกออกมาตากลมทุกคนนี่ สวยนะ ดูดิดูดิดูดิ นั่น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  แสดงว่าอันนี้จะเกิดก่อน เพราะว่ามีดอกก่อนเพื่อนดูดูดูลมกล้องกล้องจะปลิวอ่ะ ดูดิกล้องจะปลิวไม่ใช่กล้องนะโทรศัพท์ โทรศัพท์จะปลิว อันนี้เราไต่ขึ้นไปหาดอกค่ะทุกคน นี่ดอกสูงมาก เว้ยนี่ต้นอะไรโอ้ยดูดูดูลมอุ้ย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 ดูลมดิดูลมดูลมอุ้ยอุ้ย โอ้โหดูดิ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 ลมแรงมากทุกคน พายุอะไรเนี่ย มีพายุอะไรไม่รู้อ่ะดูดิ แรงมาก อันนี้คือกำลังไต่ไต่ดอกสุดแล้วเนี่ยสุด อันนี้สุดปลายสุดดอกแล้วเนี่ยสุด ดูดิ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  โอ้โหดูดูลมมีดูลม สุดแล้วนี่ลงมาลงมาลงมาแล้ว อันนี้เกิดก่อนค่ะทุกคนมือเย็นแล้วมือเย็น มือเย็นแล้วมือเย็นแล้ว ว้าย โอ้ ทุกคนทุกคนฝุ่นจะเข้าตาฝุ่นจะเข้าตาโอ้ดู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  ดูดิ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 ตอนนี้ตอนนี้อยู่กลางลม โอ้ดูดิแบบว่าพายุอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิพายุอะไรก็ไม่รู้แบบโอ้ดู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  ดอกไม้ก็เริ่มร่วงแล้ว พายุอะไรไม่รู้แรงมากทุกคนด้วย แรงมาก อุ้ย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  อุ้ยอะไรจะปลิวไหมอ่ะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ ทาง อุ้ยอันนี้มีดอกไม้ด้วยสวยจ้ะ น่ากลัวมากอ่ะลมแรงน่ากลัวมากทุกคน คือมันแรงมากอ่ะ โอ้แรงจริงๆอ่ะ แรงมาก คน เรามาหาถ่ายคลิปแล้วตรงลมพายุอะไรไม่รู้พายุอ่ะเป็นพายุพายุลมอ่ะ แต่ว่าเขาไม่มีบอกนะ ยังไม่ดูยังไม่ได้ดูเลยว่า ดีเดินเดินลง เดินลงฮะ ไปอยู่ใกล้ต้นไม้ที่จะหักหักไม่ได้นะนี่ ถ้าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ที่จะพังหักไม่ได้นะแรงมากเลย ฝุ่นจะเข้าตา อุ้ยแรงมากแรงมากทุกคน ต้นไม้แบบว่าถ้าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ที่มันเนาะที่อะไรที่มันจะหล่นไปได้นะ ไปแล้วทุกคน พามาตากลม อยู่ขนาดอยู่เนี่ยตรงนี้บังลมนะ พามาตากลมค่ะทุกคนไปละ bye bye เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน ทิพย์เบลเยียม พาชมบรรยากาศ พาชมบรรยากาศ พาชมวันนี้พาชมลม บรรยากาศลมแรง ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทิพย์เบลเยียมเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอบคุณค่ะ bye bye ไปแล้วอุ้ยเครื่องบินอุ้ยเครื่องบินเครื่องบินนะ ดูดิดูดิท้องฟ้าใสมากอะแบบเห็นเครื่องบินเลยอะดิ ดิ ดิเห็นเครื่องบินเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้เดี๋ยวดูดูดิดูดิดูดิ บิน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 เร็วด้วยน่ะแสดงว่าไปตามลมเนาะ บินเร็วมากเลยอะดูดิ อุ้ยก่อนลงนะคะทุกคนคะเห็นเครื่องบิน แล้วก็ท้องฟ้าแบบใสมากไม่มีอะไรเลยไม่มีก้อนเมฆเลยอะ bye bye นะคะทุกคน bye bye กับเครื่องบินอุ้ยดูดิบินเร็วมากเลยอะ อุ้ยไปเร็วมากเลยเนาะดูดิ ไปเร็วมากเลยนะไปไหนแล้ว อ๋อดูดิบินเร็วมากเลยนะ แบบปืดปืดเลยเร็วมากเลย ดูดิ เร็วมากอ่ะ ว้า เครื่องบินบินเร็วมากเร็วเร็วมากอะแบบไหล ไหลเร็วมากเลยทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ